อ่า เรื่องในโอกาสอะไรลูกเอ๋ย
เนื่องในโอกาสคุณแม่มาได้เสร็จยังคะ ยังต่อยอดอยู่ ต่อยอดอยู่เจ้าค่ะ
อ้าวไมโครโฟนไปพูดเด้อดังๆ จ่อปากมาด้วย
เนื่องในโอกาสวันมุทิตาจิตหลวงพ่อเจ้าค่ะ
รีบพูดไปด้วยเดี๋ยว
เอา
สองอันสองอันเนี่ยถือไว้เดี๋ยว โง่อยู่เออ
เนื่องในโอกาสเดี๋ยวก่อนนะคะหลวงพ่อลูกขอเข้ามาค่ะคุณพ่อคุณแม่คะท่านใดที่ว่างแล้วจะมาร่วมกันถวายผ้าป่าที่เราจัดทำขึ้นเมื่อวานนี้นะคะในวิธีงานมุทิตาจิตหลวงพ่อกิจกิจจาสาโรนะคะเชิญได้ที่ศาลาพระโพธิสัตว์นะคะ ค่ะทีนี้ก็จะกราบเรียน เอ่อ เรื่องราวที่เป็นมาผ้าป่าในวันนี้นะคะ
จ้ะ
ก็เนื่องด้วยเป็นวัน เอ่อ วันคล้ายวันเกิดของหลวงพ่อเรานะคะลูกศิษย์ลูกหาทั้งหลายก็ได้รวบรวมกันด้วยจิตศรัทธานะคะหลวงพ่อเอ่อ มุทิตาจิตขอพรส่งน้ำขออวยพรหลวงพ่อด้วยและทีนี้ลูกศิษย์ลูกหาทุกๆท่านก็อยากจะมี การส่วนร่วมในการสร้างศาลาปฏิบัติธรรมด้วยเจ้าค่ะก็เลยได้จัดทำขึ้นเป็นผ้าป่าของแต่ละบุคคล ก็คือเรียกรวมกันได้ว่าเป็นผ้าป่าสามัคคีร่วมสร้างศาลาปฏิบัติธรรมพุทธสถานคลายทุกข์ไทรน้อยนะคะซึ่งจะเกิดขึ้นฝั่งตรงข้ามของเราเร็วๆวันนี้นะคะทุกคนจะได้มีส่วนร่วมทุกคนจะได้เอาบุญตรงนี้อุทิศบุญกุศลให้กับบิดามารดาครูบาอาจารย์และก็ญาติสนิทมิตรสหายและก็เจ้ากรรมนายเวรและก็เด็กและกุมารที่ได้ยังมี การสื่อกรรมและการแก้กรรมกันอยู่ใช่ไหมคะนะคะจะได้เอาบุญตรงนี้ให้กับเหล่าดวงวิญญาณทั้งหลายด้วยเจ้าค่ะและวันนี้นะคะ ยอดได้ออกมาแบบเป็นทางการและทางการจริงๆแล้วค่ะเพราะยอดออกมาเป็นสิบยอดแล้วนะคะแต่ตอนนี้คือ <laughs> แต่ตอนนี้คือยอดที่ออกมาจริงๆแล้วนะคะทุกคนนะคะตั้งจิตอธิษฐานนะคะ ยอดรวมโดยประมาณและก็สำเร็จรุ่ล่วงแล้วนะคะ ทั้งหมดนะคะ หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบเก้าบาทเจ้าค่ะ สาธ
สาธุ
ุ
บวกอีกหนึ่งร้อยยูโรค่ะอ่า
บวกอีกหนึ่งร้อยยูโรค่ะ สาธุ
สา
สาธุ
นะคะ นะคะทีนี้เราก็จะ มีตัวแทนนะคะ ยกถวาย
ค่ะ
คือในนี้นะคะหลวงพ่อลูกไม่ได้นับรวมจะเป็นซองของแต่ละคนเลยนะเจ้าค่ะแต่ละซุ้มแต่ละถังแต่ละจิตแต่ละแรงอธิษฐานแต่ละของบุคคลเลยเจ้าค่ะรวบรวมกันแล้วก็ได้หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบเก้าบาท
สาธุ
และหนึ่งร้อยยูโร อันนี้มาอีกเหรอคะจากสวีเดนยอดเท่าไหร่คะเนี่ย และหนึ่งพัน
หนึ่งพันบาทค่ะ
อ่าแล้วมียอดยอดยอดยังไม่จบค่ะมาต่อ อ่า
บวกเป็นหนึ่งแสนห้าหมื่นหกพัน
อ่ามียอดมาใหม่อีกเจ้าค่ะ ไหนอะแม่
รวมเป็นอันนี้บวกมาพันหนึ่ง หนึ่งแสนห้าหมื่นหกพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
อืม รวมยอดแล้วก็ได้เพิ่มอีกนะคะหนึ่งแสนห้าหมื่นหกพันห้าร้อยห้าสิบเก้าบาทค่ะ สา
สาธุ
ธุ สาธุนะคะทีนี้ก็ จะได้ถึงพิธี อันยกถวายแล้วค่ะ ไปคุณแม่ยกไปค่ะ นะคุณแม่แม่ไปเลยค่ะร่วมกัน ทุกคนนะคะ ไม่ถึงก็ตั้งจิตอธิษฐานเอานะคะ หนึ่งสองสาม
สา ธุสาธุสาธุอนุโมทามิ
สาธุบุญได้สำเร็จแล้วนะคะตั้งจิตอธิษฐาน
สาธุอ่า
ขอให้ศาลาปฏิบัติธรรมจงสำเร็จโดยเร็วพลันด้วยเถิด
อ่า อาตมาภาพในนามของ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ และผู้บำเพ็ญเพียร และผู้ที่มีจิตศรัทธารวมเทพเทวดาน้อยใหญ่พระโพธิสัตว์เจ้าที่ให้ความสนใจให้ความสำคัญต่อศาลาปฏิบัติธรรม บัดนี้ญาติโยมทั้งหลายได้เป็นผู้แสดงเจตนารมณ์ได้เป็นผู้มีจิตอันเป็นกุศล ได้เห็นประโยชน์แห่งการบำเพ็ญเพียรแห่งการปฏิบัติธรรมในแนวทางคำสอนของพระพุทธเจ้าถือเป็นการเสียสละถือเป็นกิจกรรมที่เป็นมงคลถือเป็นเรื่องราวดีๆในชีวิตที่เป็น ผู้ที่ได้แสดงตัวแสดงตนอยากจะให้เกิดความเป็นประโยชน์ต่อหมู่คณะสังคมทั้งในปัจจุบันและในอนาคตก็จึงถือเป็นเรื่องที่เราทั้งหลายทั้งปวงได้สร้างทานบารมีได้สร้างในสิ่งที่เป็นประโยชน์และในที่สุดก็จะกลายเป็น และในที่สุดก็จะ และในที่สุดก็จะกลายเป็นการเพิ่มปัญญาญาณให้กับทุกท่านทุกคน บัดนี้ท่านทั้งหลายได้ทำตัวให้มีคุณค่าด้วยการสละทรัพย์ด้วยการสละแรงกายแรงใจด้วยการที่ตั้งจิตตั้งใจปรารถนาที่จะให้เป็นประโยชน์ต่อพระพุทธศาสนาขอพลังศักดิ์สิทธิ์ทั่วทั้งจักรวาลอันมีพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์เป็นประธานพระปัจเจกพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ได้เป็นส่วนร่วมได้เป็นผู้ที่ <coughs> เกี่ยวข้องพระธรรม แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ของพระพุทธองค์นั้นเป็นพลานุภาพอันยิ่งใหญ่อริยสงฆ์พระอรหันต์ทั้งหลาย รวมกระทั่งถึงบรรดาพระโพธิสัตว์เจ้าทุกพระองค์มหาเทพบิดาเจ้าทุกองค์ได้โปรดเมตตารับทราบประทานพรให้ญาติโยมทั้งหลายที่ได้ร่วมในกิจกรรมในครั้งนี้ถวายวิจิตใจ <coughs> อันเป็นกุศลในครั้งนี้ทุกท่านทุกคนและบุคคลที่เกี่ยวข้องในครอบครัวที่ยังมีชีวิตอยู่รวมถึงบรรดาบุคคลที่ได้จากโลกนี้ไปแล้วในฐานะบรรพบุรุษเจ้ากรรมนายเวรและบรรดาญาติสนิทมิตรสหายทั้งหลายรวมทั้งถึงเทพเทวดาประจำตัวจงมามีส่วนแห่งบุญกุศลขอให้ทั้งหลายพ้นจากทุกข์ในทุกมิติในทุกเรื่องในทุก <coughs> ในทุกภพในทุกภูมิให้ได้เป็นผู้เข้าถึงความผาสุกในที่สุดขอให้ท่านทั้งหลายทั้งปวงได้เข้าถึงธรรมที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสได้สอนและได้บรรลุเป็นอริยบุคคลได้บรรลุมรรคผลนิพพานโดยเร็วพลันด้วยกันทุกคนทุกท่านเทอญ
สาธุ
ยะถาวาลิวหาปุระปะริปุเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติอิชิตังปาจิตังตุมหังคิปสเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยถามานีโชติลโสยถา สัพพิติโยวิวัชชันตุสาภโลโควินาศตุมาเตภวันวันตลายโยสุขีติคายุโกภาวะอภิวาทนาสีลิสนิจจังวุธาปจายโน จัตตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลัง สาธุเรียกกันทุกคนอนุโมทนาด้วย บัดนี้
สาธุ พรอันประเสริฐที่หลวงพ่อกิจกิจจสาโร
เรียบร้อย
ที่ให้มานี้ข้าพระเจ้าทั้งหลายขอน้อมรับด้วยจิตศรัทธาขอให้พรนั้นจงสำเร็จผลโดยเร็วพลันด้วยเถิดสาธุ สาธุสา ธุ
ขอให้เข้าพระนิพพานโดยเร็วพลันด้วยกันทุกคนทุกท่านเถิด
สาธุสำเร็จแล้วสำเร็จแล้วสำเร็จแล้ว สาธุ ขอให้หลวงพ่อกิจกิจจาสาโรมีบุญบารมียิ่งยิ่งขึ้นไปด้วยเถิด
เรียบร้อย
ขอให้หลวงพ่อเป็นที่พึ่งแก่ดวงวิญญาณและเหล่าเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายด้วยเถิด
สาธุเรียบร้อยอนุโมทนาด้วย
สาธุ
มีอะไร สาธุดีแล้ว
อนุโมทนาบุญด้วยนะคะสาธุคุณพ่อคุณแม่สาธุสาธุ สาธุ สาธุ ขอให้เด็กๆดวงวิญญาณกุมารและเด็กทั้งหลายได้บุญกุศลนะคะสรรพสัตว์ทั้งหลาย บิดามารดาครูอาจารย์นะคะ สาธุ สาธุสาวให้สำเร็จทุกคนทุกคนนะคะ สาธุขอให้พ้นทุกข์นะคะ สาธุสาธุ
สุขภาพแข็งแรงกลับไปทุกคน
สาสาธุ
แม่อันนี้หนูลาศีลหนูจะถวายหลวงพ่อตั้งหาก
มาเลยค่ะจ้ะมา
ทำแล้ว
ครับ
มา
ในช่วงเวลาที่ผ่านมานะครับ
จ้ะ
ก็จะมีวันเกิดของแม่วันด้วยนะครับ
ผ้าป่าไม่ใช่กฐิน
เอาพวกเรานะครับ
เออ
อนุโมทนาสาธุกับแม่วันด้วยนะครับ
จ้าสาธุ ค่ะสาธุสาธุ
ก็ขอให้
จ้า สาธุค่ะ อ่าขอน้อมรับพรค่ะ
ผม ก็ขอให้แม่วัน มีสุขภาพแข็งแรงเช่นกันนะครับ
สาธุค่ะคุณพ่อขอน้อมรับพรของทุกคนนะแม่นะ และก็ให้พรนั้นกลับไปหาคุณพ่อคุณแม่ทุกคนเลยค่ะ
สาธุ สาธุ
สาธุค่ะ สาธุค่ะแม่ จ้าสาธุขอให้พรสำเร็จสำเร็จสำเร็จ
เราจะสวดมนต์อีกทีเก้าโมงครึ่งนะครับตอนนี้
เออสวดบุญสวดมนต์ค่ะสวดมนต์สร้างบุญต่อสร้างบุญต่อ
ลาศีลแล้วหนูกลับบ้านเลย
จ้าสาธุนะวันรักษาพระคุ้มครองสำเร็จแล้วนะจ้ะอย่าลืมสวดมนต์ปฏิบัติธรรมนะรักษาศีลบ้างวันพระนะคะจ้ะสาธุมีเวลาก็กลับมานะมาสวดมนต์ปฏิบัตินะคะมารักษาศีล
แม่ครับ ผมขออนุญาตไปเอายาแล้วก็ไปเซ็นหนังสือที่อบต สองชั่วโมงผมไปประมาณสองชั่วโมง
ไปอะไรไปโอต่อไปทำอะไรคะ
ไปเซ็นหนังสือครับ ไปเอายาเอายาผมมากิน
เนาะ
กับสองชั่วโมง
เออต้องประกาศบอกคุณพ่อหน่อย